ดีค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะ อันนี้คือกล้วยของ ของช่องเลิฟเลิฟนะคะ ให้ไหว้นะคะ กล้วยหกหวีแต่แจกไปแล้วนะคะสามเหลือสามนะคะ ส่วนส้มโอหรืออื่นๆนั้นก็แจกไปหมดแล้วนะคะ ป้าอยู่ไหมเนาะป้านี่ไปไสแล้วเนาะปิดบ้านแล้วนะคะ ไม่มีใครอยู่ ทำอะไรกันเนาะมีใครสนใจกล้วยไหมนี่ กล้วยจ้ากล้วย กล้วยแจกค่ะ เอาอันไหน
นี่บอก
จ้า ขอบคุณซ่องเลิฟเลิฟนะคะ จ้า คุณนกซ่องเลิฟเลิฟเฮ็ดอีหยังยาย อ๋อ ได้กล้วยอยู่บ่เอาไหมกล้วยนี่
ได้แล้ว
อ่าขอบคุณคุณ
มาแก้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อที่ถึงแม่เด้อเออเอาที่ถึงแห้งกับเจ็บอะไรกับใครก็มีประมาณทำเหมือนระดับพระโลดเด้อสาธุ
ขอบคุณคุณนกค่ะ นกซ่องเลิฟเลิฟ จ้า
เดี๋ยวแค่ก็เข้าไปวัด
เดี๋ยวเราแค่ไปวัดมื้ออื่นบ่
เออเมื่อเพื่อเข้าไป
ผู้เด้ผู้ยังเทิงผู้หลายแท้สวัสดีคุณยาย
เอามาจ้า
อาบน้ำเรียบร้อยอย่าไปสิเลย
เนาะ
เอากล้วยมาให้จ้า
เอากล้วยมาให้บอก
จ้า
ยายบ่ละไปจำศีลน้ำขาวมือ
จ้า เอาห้อยไว้เยอะไปวัดก็ได้
ห้อยลงนี่เฮ้ยเฮ้ย
จ้า
มันสุกแล้วซื้อบ้าน
เออ
อ้าวอยู่ดีไม่แห้งเด้อความ
ของ คุณคุณนกซ่องเลิฟเลิฟ
คุณ โอ้ของพงนกอันสองเลิบๆเนาะ
ค่ะ
ที่เอามาให้เอากล้วยมาให้ยายเด้อกะมานำสองอันแม่โซดากกอกแล้วก็ขอให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อสุขกาพลาดใจเด้อ จะไปหาเงินเขาจะได้มือกำไปหาข้ามเขาจะได้มือกอบหอบกินหอบทานนอนรับเขาจะได้เงินมือนอนตื่นได้เงินเสนเบนฝ่ามือเขาได้แก้วมณีสูตรโทษหายมีเฮามาผ่านม่านหายมีเฮามาเบดเด้อนอนรับได้เงินพันนอนฝันได้เงินล้านข้ามเข้าสู่กระเป๋าทุกมื้อทุกวันเจ้าคิดต่อน้ำก็เฮาน้ำไหลน่องคิดต่อทองก็ทองไหลยูคิดต่อเงินคำแก้วเฮาลังไหลเข้ามายูเข้ามาสู่กระเป๋าทุกมื้อทุกวันเด้อคุณพระศรีรัตนตรัยจงปกปักรักษารักษาคุ้มครองเฮาอยู่ดีไม่แห้งเฮาอายุยืนสาธุโมทนาเด้อ
จ้าสาธุ อันผู้ใหญ่เราประจำศีลมื้อนี้บ่
เออวันละประจำศีลได้อาจารย์ก็ว่ายายอุ่นเจ้าได้สักศีลไม่ได้สักศีลละอาจารย์สมบัติก็เลยว่าเจ้าท่านที่ดินให้อันคอยละพัดเจ้าพระคือบอกไปเอาศีลว่ะให้แต่ผู้อื่นไปเอาว่ะ
อ๋อ
เออเอากระท่านไปก็ย้ายท่านก็อันผู้อื่นไปจำก็ได้บุญคือเดียวแล้วว่าอาจารย์ว่ะเอาก็บ่ห้าวเจ้าแล้วไปว่ะ
เพิ่นเยอะใหญ่ไป
เออแล้วได้ไปสิละ
มื้อนึงบ่คะ
เออมื้อแลงก็ทบมื้อแลงแล้วมื้ออื่นก็มาล่ะ
อ๋อค่ะค่ะสาธุสาธุด้วยจ้า
เออไปบ่ ไปบ่
ฮะ
<laughs> อยากแล้วจิ
จ้า
เออ
สาธุนำค่ะสาธุนำเด้อคุณยายเด้
เออเออให้ได้บุญนำเดียวเนาะ
อ ค่ะให้ได้บุญนำเดียวค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ